ครับก็กับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลในช่วงบ่ายๆนะครับ มากับอาจารย์นุ่ยนะครับผมเนาะนะครับ ฝั่งอุบลราชธานีนะครับเพิ่นมายามเนาะ สวัสดี เอฟ ซี นอพี่นุ่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี คุณเยาครับ
<laughs> เดินทางมาจากเมืองอุบลนะครับ มาเลาะนะครับ มาเลาะ เอา พ่อใหญ่เราสิมาใส่หม่องเลยได้นี่
เวลาเรา
<laughs> วันนี้ผมเล่นระยะสี่ห้านะครับผมนะครับ เล่น balance นะครับ เป็น balance นะครับ จะหมานหรือไม่หมานก็ติดตามกันนะครับผมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ลุยกันเลยนะครับผมนะครับ ลมแรงนิดนึงครับ ก็มากับโปรแสนนะครับ โปรแสนก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โปรแสนเหงาอยู่คนเดียว ตอดบลูพี่
ผมรู้ได้สิ
ไม่ติดนะครับ <laughs> ไม่ติดนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ติด
แล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ ปลากระมังนะครับ ฝั่งอุบลเรียกปลาอะไรลูกพี่
กลางครับ
อุบลเรียกปลาสกางนะครับ <laughs> เอิ่นคือกันบ่น้อนะครับ ที่สังเกตผมเอิ่นปลาเก่งนี่ลูกพี่
ผมเรียกสกลางครับ
<laughs> นะครับ พี่นุ้ยก็ได้กลับนะครับ ติดธุระด่วน นะครับ ก็ยังไม่เห็นตัวปลาเลยก็กลับแล้วนะครับ <laughs> ขอติดตามกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมนะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า ใบบัว มันจะเป็นใบบัวนะครับน้ำมันจะ สะท้อนแสงขึ้นมาหาหน้าเราไม่ได้มากนะครับ ตามกันต่อนะครับผม โดนอีกแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ แก้วนะครับแก้วเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยบาดเบิดปูเสียน โอ้ย ชมกันไปยาวๆนะครับ
นี่ของภายใน
<laughs> เจ้าของปลาใหญ่
ปลาเด็กๆเรื่อย
<laughs> เหมือนกับเจ้าของปลาใหญ่แหง <coughs>
ๆท่านจะรู้สึก ท่านจะได้ปลา เออ มันเป็นแบบนี้นะ
อ้าย
ไปเรื่องโคตร
โอ้ หล่มอิหยังเนาะบาดนี้ ฮะ หล่มอิหยังละเดี๋ยวนี้ <laughs> เออหล่มบนเลือดจะอยู่บาดนี้ เอาเสียงมัดไว้ในตีนมัน นะครับปลากระมังอีกนะครับ โอ้ยอิหยังเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> มีเสียงบ่ เอาอันนี้ที่จะมัดไว้ นะครับ ปูเสียก็มาบังบรรยากาศนิดนึงนะครับเออดึงเข้าไปในจังหน่อย ไปจะบังบรรยากาศ <laughs> เจ้าของปลาใหญ่ วันนั้นนะครับโปรเสียนเอาไปกี่โลโปรเสียนตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่สองโลเจ็ด
ตัวใหญ่สองโลเจ็ดนะครับหมายโปรแสนนะครับหมายนี้เด้อ ใครอยากมาเล่นเล่นได้นะครับแต่อย่าห้ามเล่นน้ำนะครับ <laughs> อยากมาตกตกได้ครับแต่ห้ามเล่นน้ำ
จังบ่เหลือตา ตาเบ็ด
โอ้สลาดที่กันเนาะ
เราจะเห็นนะคน เอาหนี
หมดติด ปลาเล็ก นี่ โอ้ยจะปลาใหญ่กินค่อยๆ <laughs> ปลากระมังนะครับ เรียกว่าปลาใหญ่กินเหมือนปลาใหญ่มาก แต่ก็ไม่ใช่ปลาใหญ่เป็นปลากระมัง ปลาสกา <laughs> ปลากระมัง ไซส์เล็กเล็ก โดนๆกินเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไม้นี่ของใหญ่เป็นจะได้โปรเสียน ฮะ
โอ้
คือซาคือลือแห้งแท้ มากินเบิ้ง
คือมันบ่ เห็นดอก
<laughs> มากินเบิ้งของใหญ่นี่
เจอ
เอา ว้าคือสีมือแท้ คือสีมือแท้
มาฟังหน่อยตัวนี้ รวม
เอา นี่ แก้ว ถ้าหากว่ามีตัวใหญ่เนาะโปเนาะ ตัวเล็กๆซ้ำนี่แหละครับป้าบานเฮา เก็บหอมรอมริบไปเรื่อย อืม โอ้เสียนดันอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมมึงเนี่ย แก้ว
บ่แม่นลูกปลาพันปลาเด้อครับ
แม่มันคัก บ่ติดขนาดจมมาสั่นยังบ่ติด มันคือปลาอะไร สอนมวยกูจะน้อบ่ดีดอ เขาก็กินแบบสไตล์เดิมของเขา คันว่าก็ว่าขันป้าใหญ่นี่ถือแต่ว่าป้าหน่อยนะ แต่ว่าป้าหน่อยกินไก่ฟังแห้งไหม
มันอยาก
เออ คล้ายๆกับป้าใหญ่อยู่ไกลๆฟังแต่ว่าป้าหน่อยออกไปกินทางไกลๆ โอ้ โอ้ปล่อยเชฟเบ้บอกว่าจะเจอของใหญ่ <laughs> ปลาต้องบิน นะครับก็ต้องกลับแล้วนะครับเพราะว่าค่ำแล้วนะครับผมนะครับ ยังไงก็ไปชมผลงานกันนะครับผม นะครับผลงานเนาะ นะครับถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่า ปลามันกินห่างกันมากเลยนะครับ <coughs> ก็พอได้ทำกับข้าวเย็นก็เอาเนาะโปรแสน
เออดีแล้ว
ปลาเล็กๆบ้านเรา นะครับ นะครับผม
นี่คือปลากระป๋อง
นะครับผมก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับโปรแสนนะครับผม ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ